สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 30 เดือนกันยายน อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดเบื้องต้น แล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดร่วมเป็นพันธมิตรกับเราเริ่มต้นรับ rebate เงินคืนสูงสุด 17 เหรียญต่อล็อตเลยทีเดียวเยอะมากๆเลยนะครับ Forex for You ครับกับโปรโมชั่นใหม่นะครับใครที่สนใจคลิกเข้าดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเรามีโปรโมชั่นให้นักลงทุนได้ทำการเลือกสรรกันมากมายเลย แล้วก็โปรโมชั่น XM ประจำเดือนกันยายนวันสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่อยากจะได้โปรโมชั่นโบนัสเงินฝาก 100%สูงสุด 500 US ดอลลาร์นี้ก็ต้องรีบกันหน่อยนะ เพราะถ้าเกิดว่าข้ามเดือนแล้วโปรโมชั่นตัวนี้ก็คงจะต้องถูกยกเลิกกันไปนะครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ เรามาอัปเดตสถานะตลาดในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ GBP ยูโร ปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางในขณะเดียวกันสกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ปรับตัวอยู่บริเวณที่ท้ายของตาราง ไม่ว่าจะเป็น JPY US ดอลลาร์และก็ CHF คือพูดง่ายๆครับนักลงทุนครับตลาดเนี่ยมีการฟื้นตัวตามหลักเทคนิคนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมายังไม่ได้มีข่าวหรือว่าประเด็นอะไรที่มีความสำคัญนะครับทุกท่านข่าวที่มีความสำคัญในปัจจุบันนี้เลยเนี่ยหลักๆก็เป็นตัวที่ผมเคยแจ้งเอาไว้นะครับก็คือการเจรจาเกี่ยวกับปัญหาเพดานหนี้สาธารณะในสหรัฐอเมริกานะครับที่ดูเหมือนล่าสุดเนี่ยสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับก็ยังมีการรายงานมานะครับว่า ยังคงตกลงกันไม่ได้เหมือนเดิมเลยนะครับก็มีความเสี่ยงอย่างมากเลยแหละที่รัฐบาลสหรัฐนะครับอาจจะต้องเข้าสู่ภาวะการชัตดาวน์นะครับในระยะสั้นๆจนกว่าที่จะกลับมาตกลงกันได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับทุกท่านบางคนถามว่าแล้วประเด็นดังกล่าวนี้มันส่งผลต่อตลาดยังไงเหรอครับคุณมันทำให้ในส่วนของตัวสกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยมีการขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาด้วยหรือเปล่านะครับผมก็ลองไปหาสาเหตุดูนักทุนครับก็พบว่าการแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยแม้ว่าอาจจะไม่ได้มาจากข่าวที่ออกมาในขณะปัจจุบันในคืนที่ผ่านมาเลยนะครับแต่ก็มีการรายงานเข้ามามันเกิดจากหลายปัจจัยครับปัจจัยที่1ก็คือในเรื่องของตัววิกฤตนะครับในหลายๆประเทศที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้เนี่ยส่งผลให้กระแสเงินทุนไหลออกนะครับแล้วก็วิ่งเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง US ดอลลาร์ไม่ว่าจะเป็นปัญหาพลังงานที่จีนนะครับปัญหา Evergrande ปัญหาในเรื่องของตัวพลังงานที่กำลังขาดแคลนในสหราชอาณาจักรด้วยนะครับผมส่งผลทำให้สกุลเงิน US ดอลลาร์ซึ่งทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมีการขยับแล้วก็ปรับตัวแข็งค่าด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นสาเหตุหลักๆเลยบางคนถามต่อว่าแล้วที่จีนตอนนี้เขาเจอปัญหาอะไรเหรอครับคุณปัญหาไฟฟ้าดับครับทุกท่านก็แน่นอนครับในเรื่องของการผลิตไฟฟ้าที่จีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้การนำเข้าจากถ่านหินด้วยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยพลังงานเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเพียงพอประกอบกับนโยบายการควบคุมโลกร้อนของประเทศจีนด้วยนะครับที่ออกมา กล่าวนะครับให้ในส่วนของตัวมณฑลแต่ละมณฑลเนี่ยจำกัดการใช้ไฟฟ้าหน่อยนะครับบางบริษัทเนี่ยก็จะต้องมีการสลับวันกันทำงานเลยนะฮะก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะเกิดความวิตกกังวลนะครับว่าประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่2ของโลกใบนี้อาจจะมีการชะลอตัวลงก็ได้นะครับแน่นอนครับพอประเทศจีนเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะครับกระแสเงินทุนส่วนหนึ่งก็ไหลเข้าหา US ดอลลาร์ด้วยซึ่งเดี๋ยวในช่วงสายๆวันนี้กระผมจะอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับว่าปัญหาที่จีนกำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับแล้วมีต้นตอสาเหตุเนี่ยมาจากไหน ปัญหาตรงนี้จะได้รับการแก้ไขหรือไม่เดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกันครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างยาวนิดหนึ่งการเคลื่อนไหวของดัชนี Dollar Index ในช่วงเช้าวันนี้นะครับมีการย่อตัวลงมาแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังยืนอยู่แถวๆบริเวณแนวรับนะครับ 94.3 พอดีเลยถ้าหากว่าไม่ได้ลงลึกแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่การย่อตัวเพื่อที่จะขึ้นต่อก็เป็นได้เหมือนกันนะครับยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับมีการปรับตัวอ่อนค่าในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับไปทำโลแถวๆประมาณสัก 1.470 หลังจากนั้นก็มีการดีดตัวสลับกลับขึ้นมายืนเหนือ 1.5% ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยสร้างแรงกดดันให้กับราคาทองคำของเราเนี่ยคือที่ผ่านมาก็ลงไปทำโลใหม่เลยนะครับอย่างเช่นตอนช่วงเที่ยงคืนเนี่ยลงไปแตะถึงประมาณ 1,721 เลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นระดับที่ลึกมากๆก่อนที่จะมีการ rebound กลับขึ้นมานะครับปัจจุบันนี้ราคาทองคำวิ่งอยู่ที่ระดับ 1,729.6 นะครับบางคนถามต่อว่าอย่างนี้นี่คือจะฟื้นหรือยังคุณครับจะเป็นหน้า buy ไหมก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับตลอดทั้งสัปดาห์เลยตั้งแต่วันจันทร์เลยว่าทองคำเนี่ยยังเป็นหน้า sell เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปัจจัยที่จะช่วยสร้างแรงหนุนให้กลับมาเป็นหน้า buy ตอนนี้เนี่ยยังไม่พบเจอจริงๆครับทุกท่านแต่เดี๋ยวถ้ามีปุ๊บเนี่ยผมจะรีบรายงานให้ทุกท่านทราบในทันทีเลยนะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ